กฎแรงดึงดูดจะทำงานผิดปกติ หรือจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาหาคุณ ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งไม่รู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง วิธีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองมันมีหลายอย่างรวมกัน เช่น วิธีการคิดที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดี คำพูด มุมมอง สิ่งต่างๆ ที่เราเจอ เหตุการณ์สิ่งต่างๆ คำพูด คนรอบข้างที่เราเจอ มักจะทำให้คนคนนั้นอารมณ์ไม่ดี ฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขก็คือ คิดพูดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดี อันนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร การปรับหรือว่าตั้งค่าอารมณ์ของตัวเองเบื้องต้น กฎแรงดึงดูดทุกคนสอน แต่ไม่สอนวิธีการใช้งานอารมณ์